Omega หนึ่งในแบรนด์นาฬิกาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ผู้คนรู้จักมากที่สุดในโลก ด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานและความสำเร็จอย่างมากมาย เช่น การได้เป็นนาฬิกาเรือนแรกที่ขึ้นไปสู่ดวงจันทร์ เพราะเป็นนาฬิกาแบรนด์เดียวที่ผ่านบททดสอบอันหฤโหดของ NASA นอกจากนี้ยังทำสถิตินาฬิกาที่ไปสู่จุดลึกที่สุดของโลกอีกด้วย ทำให้แบรนด์ Omega มีชื่อเสียงโด่งดัง และมีฐานแฟนคลับจากทั่วทุกมุมโลก โดยในปัจจุบัน Omega ก็มีนาฬิกาหลากหลายตระกูล และหลากหลายคอลเลกชัน สำหรับคนที่เพิ่งเข้าวงการนาฬิกาอาจจะสับสนว่าแต่ละคอลเลกชันนั้นแตกต่างกันอย่างไร โดยวันนี้ Auction House จะพาทุกคนมาทำความรู้จักแต่ละคอลเลกชันของ Omega ฉบับล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อให้ทุกคนทราบถึงความเป็นมา และสามารถสังเกตเพื่อแยกนาฬิกาในแต่ละคอลเลกชันได้อย่างง่ายดายมากขึ้น Seamaster Line Seamaster เป็นคอลเลกชันนาฬิกาที่เก่าแก่ที่สุดของ Omega ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสี่แปด โดยในปัจจุบัน นาฬิกา Seamaster ได้รับการออกแบบมาเป็นสไตล์ Sport Watch และเป็นหนึ่งในตระกูลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของแบรนด์ Omega โดยนาฬิกาตระกูล Seamaster จะถูกแบ่งออกเป็น สี่ คอลเลกชันย่อยได้แก่ Diver สามร้อย เอ็ม Planet Ocean Heritage และ Aqua Terra Collection Seamaster Diver สามร้อย เอ็ม มาเริ่มกันที่คอลเลกชันแรกกับ Seamaster Diver สามร้อย เอ็ม เป็นคอลเลกชันที่รับความนิยมมากที่สุดภายใต้ตระกูล Seamaster โดยจุดเปลี่ยนที่ทำให้รุ่นนี้ได้รับความนิยมก็คือการที่ Pierce Brosnan ซึ่งได้รับบทเป็นเจมส์บอนด์ในภาพยนตร์เรื่อง Golden Eye ได้สวมใส่นาฬิการุ่นนี้ประกอบฉากในภาพยนตร์ แล้วก็ยังสวมใส่ Seamaster Diver สามร้อย เอ็ม นั้นอีกหลายๆภาคต่อมาของภาพยนตร์เจมส์บอนด์ด้วย จึงทำให้นาฬิการุ่นนี้กลายเป็นที่รู้จักในชื่อนาฬิกาเจมส์บอนด์และโด่งดังไปทั่วโลก โดยนาฬิกา Diver สามร้อย เอ็ม ถูกออกแบบมาเป็นสไตล์ Diver Watch หรือนาฬิกาดำน้ำ ที่มีการดีไซน์แบบโมเดิร์นสุดไอคอนิก มาพร้อมขอบหน้าปัดเซรามิกหมุนได้ทิศทางเดียว โดดเด่นด้วยหน้าปัดลายคลื่น หรือ Wave Pattern ประดับชุดเข็มชั่วโมง นาที ทรงซอส ในขณะที่เข็มวินาทีเป็นทรง lollipop จับคู่มากับสายเหล็ก ที่เป็นข้อต่อแบบ five link และมี Helium Escape Valve อยู่ตรงตำแหน่ง สิบ นาฬิกา สำหรับช่วยระบายก๊าซฮีเลียมออกจากตัวเรือนนาฬิกา มาพร้อมเม็ดมะยมแบบ Protected Crown ผสานเข้ากับ Automatic Movement ที่ได้มาตรฐาน Master Chronometer และมีความสามารถในการกันน้ำลึก สามร้อย เมตร ในปัจจุบัน Collection Diver สามร้อย เอ็ม จะมีนาฬิกาหลากหลายรูปแบบมากถึง สี่สิบสี่ เรือนเลยทีเดียว โดยแบ่งออกเป็น สาม ขนาดหน้าปัดได้แก่ สี่สิบสอง มิลลิเมตร สี่สิบสามจุดห้า และ สี่สิบสี่ มิลลิเมตร สำหรับตัวเรือนขนาด สี่สิบสอง มิลลิเมตร จะเป็นแบบคลาสสิกที่มีตัวเลือกหลากหลายมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสีหน้าปัด รูปแบบของสายนาฬิกา และวัสดุตัวเรือนที่แบ่งออกเป็น steel two-tone และ full gold โดยรุ่นที่มีความคล้ายกันกับรุ่นดั้งเดิมมากที่สุดจะเป็นหน้าปัดสีน้ำเงิน จับคู่พร้อมกับสายสเตนเลสสตีลซึ่งมีราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนขนาด สี่สิบสามจุดห้า มิลลิเมตร ตัวเรือนจะเป็น Black Ceramic โดยมีตัวเลือกเป็นแบบ Black Ceramic ทั้งเรือน หรือตัวเรือนที่ประสานระหว่าง Black Ceramic กับ Sedna Gold หรือ Black Ceramic ที่ประสานเข้ากับไทเทเนียม ซึ่งนาฬิการุ่นนี้มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับรุ่น สี่สิบสี่ มิลลิเมตร มีการเพิ่มฟังก์ชันโครโนกราฟ หรือที่เรียกว่าฟังก์ชันการจับเวลาเข้ามา พร้อมทั้งเพิ่มหน้าปัดย่อย สอง หน้าปัด และมีปุ่มจับเวลาที่ด้านข้างตัวเรือน ส่วนวัสดุตัวเรือนจะมีให้เลือกเป็น steel two-tone และ full gold โดยรุ่นนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนสี่พัน บาท นอกจากนี้ Seamaster Diver สามร้อย เอ็ม ก็จะมีรุ่น Special Edition ที่ออกใหม่เป็นสีสันให้กับคอลเลกชันนี้อยู่เรื่อยๆ เช่น Nekton Edition ดับเบิลเซเว่น Edition James Bond sixtieth Anniversary Collection Seamaster Planet Ocean Collection Planet Ocean เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันห้า โดยทาง Omega ตั้งใจทำให้คอลเลกชันนี้เป็นนาฬิกาดำน้ำที่จริงจังที่สุดของ Omega ดังนั้น Planet Ocean จึงมีประสิทธิภาพในการกันน้ำลึกถึง หกร้อย เมตร มาพร้อมกับตัวเรือน สอง ขนาดคือ สี่สิบสอง มิลลิเมตร และ สี่สิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร มีสีขอบหน้าปัดให้เลือกระหว่างสีดำและสีส้ม ซึ่งการใช้สีส้มนี้ได้กลายเป็นองค์ประกอบในการออกแบบและเป็นภาพจำของ Collection Planet Ocean ไปที่เรียบร้อยแล้ว โดยในปัจจุบันนี้ Planet Ocean ก็ได้กลายเป็นนาฬิกาดำน้ำที่ซับซ้อนที่สุดของ Omega ซึ่งในคอลเลกชันนี้ได้มีการเพิ่มฟังก์ชันต่างๆเข้ามา เช่น จี เอ็ม ที Chronograph รวมไปถึงการกันน้ำลึกระดับ หกพัน เมตร ในรุ่น Seamaster Planet Ocean Ultra Deep ที่ได้ทำลายสถิติดำดิ่งลงไปสู่จุดที่ลึกที่สุดของโลกอีกด้วย ในส่วนของราคารุ่นเริ่มต้น Planet Ocean ขนาด สามสิบเก้า มิลลิเมตร จะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสองพัน บาท ส่วนรุ่น Ultra Deep ที่มีขนาด สี่สิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท Collection Heritage สำหรับ Collection Heritage จะเป็นการยกย่องประวัติศาสตร์อันเป็นเอกลักษณ์ของ Seamaster รุ่นต่างๆ มาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ โดยในแต่ละรุ่นยังคงรักษาจิตวิญญาณแห่งความวินเทจ และรูปลักษณ์อันสปอร์ตไว้ได้เป็นอย่างดี มาพร้อมกลไกที่ถูกพัฒนาให้เป็นแบบใหม่ที่มีความแม่นยำมากที่สุด โดยจะเห็นได้จากรุ่นที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของ Seamaster เช่น Seamaster หนึ่งเก้าสี่แปด ที่เป็นนาฬิการุ่นแรกของ Seamaster หรือการดีไซน์นั้นเป็นเอกลักษณ์อย่าง Seamaster สามร้อย Ploprof Bullhead และ Olympic Games ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนาฬิกาจับเวลาจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก โดยรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือ Seamaster สามร้อย ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนาฬิกาดำน้ำรุ่นนี้ที่เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ซึ่งเป็นต้นแบบของนาฬิกาดำน้ำ Omega ในปัจจุบัน สำหรับราคารุ่นเริ่มต้นขนาดตัวเรือน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร มีราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Collection Aqua Terra ปิดท้ายนาฬิกาตระกูล Seamaster กับ Collection Aqua Terra ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสอง โดยได้ผสานนาฬิกาสไตล์ Dress Watch กับสปอร์ตให้เข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัว โดดเด่นด้วยตัวเรือนที่ออกแบบมาอย่างสมมาตร มีวัสดุหลากหลายให้เลือกสรร เช่น Stainless Steel หรือทองคำรูปแบบต่างๆ ขับเคลื่อนการทำงานด้วยกลไกขึ้นลานอัตโนมัติที่มีความเที่ยงตรงระดับ Master Chronometer พร้อมความสามารถในการกันน้ำระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งนาฬิกาคอลเลกชันนี้จะมีให้เลือกทั้งสำหรับผู้หญิงและสำหรับผู้ชาย นอกจากนี้ยังมีนาฬิการุ่นใหม่ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อเล่นกีฬาโดยเฉพาะ นั่นก็คือ Ultra Light นาฬิกาที่มีจุดเด่นเรื่องความเบา และการสวมใส่ที่สบายข้อมือ ให้ความสปอร์ตและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ส่วนรุ่นยอดนิยมสำหรับคอลเลกชันนี้คือ World Timer ขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร ที่มาในตัวเรือน Stainless Steel พร้อมสายยางสีเขียวเดินตะเข็บสีเทา โดดเด่นด้วยหน้าปัดที่มีชื่อเมืองต่างๆ เพื่อบอกเวลาทั่วโลก มีราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท Constellation Line Omega Constellation เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า เป็นนาฬิกา Dress Watch ที่ถูกผลิตขึ้นมา เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของ Omega ในการครองอันดับหนึ่งในด้านความแม่นยำ และได้รับการรับรองมาตรฐานสูงสุดจาก ซี โอ เอส ซี ดังนั้นจะเห็นได้ว่านาฬิกาในคอลเลกชัน Constellation จะได้มาตรฐาน ซี โอ เอส ซี ทุกเรือน โดยจะสลักคำว่า Chronometer อยู่บนหน้าปัดทุกเรือนเช่นกัน ในปัจจุบันนาฬิกาตระกูล Constellation จะแบ่งออกเป็น สอง คอลเลกชันย่อยได้แก่ Globemaster และ Constellation Collection Constellation Globemaster จะใช้กลไกที่ล้ำสมัยที่สุดของแบรนด์ Omega เสมอ จึงได้กลายเป็นนาฬิการุ่นแรกของโลกที่ผ่านการรับรองมาตรฐานความแม่นยำระดับ Master Chronometer นั่นคือการที่นาฬิกาได้รับการรับรองถึง สอง มาตรฐานได้แก่ ซี โอ เอส ซี และ METAS ซึ่งต้องผ่านการทดสอบเข้มงวดถึง แปด อย่าง เช่น การกันสนามแม่เหล็ก การกันกระแทก การกันน้ำ และการจัดการพลังงานสำรอง โดยการออกแบบจะมีหน้าปัดแบบพายแพน ที่เป็นดีไซน์สุดไอคอนิกของนาฬิกา Constellation ในอดีต มาพร้อมขอบหน้าปัดแบบเสาะร่อง ส่วนฝาหลังจะเป็นแบบโปร่งใส เผยให้เห็นกลไกที่มีการแกะสลักหอดูดาวอันเป็นสัญลักษณ์ของนาฬิกา Constellation มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดย Collection Globemaster จะถูกแบ่งออกเป็น สอง รุ่นหลักคือ ขนาด สามสิบเก้า มิลลิเมตร ที่มีฟังก์ชันวันที่ มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท และขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันอันซับซ้อนขึ้นอีกระดับนั่นคือ Annual Calendar ซึ่งสามารถบอกวันที่และเดือนได้อย่างแม่นยำ ยกเว้นในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะไม่สามารถบอกได้ว่าในปีนั้นมี ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า วัน ดังนั้นผู้สวมใส่จึงต้องมีการปรับวันที่ในเดือนนี้เองในทุกๆปี สำหรับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นสองพัน บาท Collection Constellation สำหรับ Collection Constellation ที่ Omega ตั้งชื่อเดียวกับนาฬิกาตระกูลนี้ ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากนาฬิกา Constellation Manhattan ในยุค แปดสิบ ไม่ว่าจะเป็นกรงเล็บหรือแถบคาดทั้งสี่บนขอบหน้าปัด ตัวเลขแบบโรมัน และดวงดาวที่ถูกประดับอยู่บนหน้าปัด โดยคอลเลกชันนี้จะแบ่งออกเป็นสำหรับผู้ชายและสำหรับผู้หญิง สำหรับผู้ชายจะมี สาม ขนาดได้แก่ สามสิบหก มิลลิเมตร จะเป็นกลไกแบบควอตซ์ ส่วนขนาด สามสิบเก้า มิลลิเมตร และ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร จะใช้กลไก Mechanical ที่มีความแม่นยำระดับ Master Chronometer ส่วนของผู้หญิงจะมี หก ขนาดได้แก่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร จะใช้กลไกควอตซ์ ส่วน ยี่สิบเก้า สามสิบสี่ สามสิบหก และ สามสิบเก้า มิลลิเมตร จะใช้กลไก Mechanical ที่มีความแม่นยำระดับ Master Chronometer เช่นเดียวกัน โดยนอกจากขนาดที่หลากหลายแล้วนั้น ยังมีวัสดุให้เลือกสรรอย่างมากมายในส่วนต่างๆ เช่น ตัวเรือน หน้าปัด และขอบหน้าปัด ซึ่งทำให้นาฬิกา Collection Constellation นี้ มีตัวเลือกมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รูปแบบ จึงกลายเป็น Collection นาฬิกาที่มีตัวเลือกมากที่สุดของแบรนด์ Omega เลยทีเดียว โดยราคาเริ่มต้นของกลไกที่เป็น Master Chronometer สำหรับผู้ชาย ขนาดตัวเรือน สามสิบเก้า มิลลิเมตร จะมีราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหกพัน บาท ส่วนของผู้หญิงขนาดตัวเรือน ยี่สิบเก้า มิลลิเมตร ราคาจะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งราคาจะสูงกว่าของผู้ชาย เพราะใช้วัสดุทองคำและเพชรมาประดับในหลักชั่วโมงนั่นเอง De Ville Line De Ville เป็นตระกูลนาฬิกาสไตล์ Dress Watch ของ Omega ที่ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ได้รับการออกแบบให้เรียบง่าย สง่างาม และมีความคลาสสิกที่สุดในบรรดาตระกูล Omega โดยนาฬิกาในตระกูลนี้ในปัจจุบันจะแบ่งออกเป็น สี่ คอลเลกชันย่อย ได้แก่ Ladymatic Trésor Prestige และ Tourbillon Collection De Ville Ladymatic Collection Ladymatic ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าห้าห้า เป็นหนึ่งในนาฬิการะบบกลไกอัตโนมัติรุ่นแรกๆ ที่สร้างมาเพื่อคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ ต่อมาในปี สองพันสิบ แบรนด์ก็ได้นำชื่อนี้กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับปรับโฉมเรือนเวลาใหม่ โดดเด่นด้วยการออกแบบหน้าปัดทรงกลม โดยมีจุดที่เชื่อมระหว่างตัวเรือนและสายบริเวณ สิบสอง และ หก นาฬิกา อันเป็นเอกลักษณ์ ทำให้นาฬิกาดูโดดเด่นและสวยงาม โดยรุ่นนี้มีขนาดเดียวคือ สามสิบสี่ มิลลิเมตร และในปัจจุบันมีตัวเรือนให้เลือกระหว่าง Stainless Steel Stainless Steel และทองเซตหน้าแบบสองกษัตริย์ หรือแบบทองเซตหน้าทั้งเรือน พร้อมตัวเลือกระหว่างขอบตัวเรือนแบบเรียบ หรือแบบล้อมเพชร มาพร้อมกลไกอัตโนมัติที่รับมาตรฐาน ซี โอ เอส ซี โดยรุ่นเริ่มต้นจะมีราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท Collection De Ville Trésor Collection Trésor เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากนาฬิกา Trésor Star Dress Watch ที่ออกมาในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า โดยในปัจจุบันได้ถูกออกแบบมาให้มีความสง่างาม ในแบบร่วมสมัยซึ่งมีอยู่ สาม ขนาด สำหรับขนาด ยี่สิบหก มิลลิเมตร และ สามสิบหก มิลลิเมตร จะเป็นของผู้หญิง หลักชั่วโมงจะใช้เป็นเลขโรมันขนาดใหญ่ มีการฝังเพชรแบบไล่ขนาดบริเวณขอบหน้าปัดไปจนถึงขานาฬิกา ด้านหลังตัวเรือนเป็นลวดลายดอกไม้ โดยทั้งสองขนาดจะใช้กลไกแบบควอตซ์ สำหรับรุ่นเริ่มต้นขนาด ยี่สิบหก มิลลิเมตร จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท สำหรับขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร จะเป็น Dress Watch ที่เน้นความเรียบง่าย จับคู่มากับสายหนังคลาสสิก โดยนาฬิกาจะมีหลากหลายรูปแบบ เช่น แบบสามเข็ม แบบหน้าต่างแสดงวันที่ แบบที่มีหน้าปัดย่อยแสดงวินาที และแบบที่เพิ่มหน้าปัดย่อยสำหรับแสดงพลังงานสำรอง โดยทั้งหมดนี้จะใช้กลไกแบบไขลานด้วยมือที่ได้รับมาตรฐาน Master Chronometer ส่วนราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสองพัน บาท Collection De Ville Prestige สำหรับ Collection Prestige เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่คงความเป็น Dress Watch สุดคลาสสิกไว้ได้เป็นอย่างดี โดยหน้าปัดจะประดับหลักชั่วโมงเป็นเลขโรมันในบางจุด เพื่อสามารถอ่านเวลาได้อย่างง่ายดาย สำหรับตัวเรือนจะมีการออกแบบให้บางเป็นพิเศษ ยิ่งไปกว่านั้นในรุ่น สี่สิบ มิลลิเมตร และ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร จะใช้กลไกอัตโนมัติที่ได้รับมาตรฐานระดับ Master Chronometer แต่ยังสามารถทำให้นาฬิกาบางกว่า Collection Trésor บางเรือนอีกด้วย โดยรุ่นขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท Collection De Ville Tourbillon ปิดท้ายด้วยนาฬิกาตระกูล De Ville กับ Collection Tourbillon ซึ่งเป็นรุ่นที่มีความประณีตสูงสุดของ Omega ทั้งในเชิงเทคนิคและการเก็บงาน รวมไปถึงการเลือกใช้วัสดุต่างๆ โดยจุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้อยู่ที่กลไกตูบิยงที่ประดับอยู่ตรงกลางหน้าปัด ซึ่งได้รับมาตรฐานความเที่ยงตรงระดับ Master Chronometer โดยผสานความเชี่ยวชาญในการเก็บงานด้วยมือเข้ากับการใช้วัสดุทองคำได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือน หน้าปัด และกลไก ทั้งหมดนี้ล้วนสร้างสรรค์มาจากทองคำทั้งสิ้น โดยราคานาฬิการุ่นนี้จะอยู่ที่ เจ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน บาท Speedmaster Line Omega Speedmaster เป็นอีกหนึ่งในตระกูลนาฬิกายอดนิยมของ Omega ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด กับรุ่น Omega Speedmaster ซี เค สองเก้าหนึ่งห้า ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อใช้เป็นนาฬิกาจับเวลาสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกโลก ด้วยความยอดเยี่ยมของ Speedmaster ไม่ได้มีเพียงแค่ความแม่นยำเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความแข็งแกร่ง ทนทาน ผ่านทุกด่านการทดสอบสุดหฤโหดจากองค์การ NASA จนกลายเป็นนาฬิกาเรือนแรกของโลก ที่ NASA ให้การยอมรับและถูกเลือกใช้ในภารกิจโดยให้นักบินอวกาศได้สวมไปยังดวงจันทร์ จนได้รับฉายาว่า Moon Watch นอกจากนี้นาฬิกายังถูกนำไปใช้ในการปฏิบัติภารกิจในอวกาศหลายต่อหลายครั้ง จึงทำให้ Speedmaster กลายเป็นอีกหนึ่งตำนานของวงการนาฬิกา สำหรับการออกแบบสุดไอคอนิกของ Speedmaster นั้น อยู่ที่ฟังก์ชันโครโนกราฟ ซึ่งมาพร้อมขอบหน้าปัดที่มีมาตรวัดความเร็วแท็กไฮมิเตอร์ มีพื้นผิวหน้าปัดเป็นสีดำด้าน และมีปุ่มกดอยู่ข้างตัวเรือน ขับเคลื่อนการทำงานด้วยกลไกไขลานด้วยมือ ปัจจุบันตระกูล Speedmaster ถูกแบ่งออกเป็น หก คอลเลกชัน ได้แก่ Moonwatch Professional Dark Side of the Moon Speedmaster สามสิบแปด Two Counters Instruments และ Heritage Collection Speedmaster Moonwatch Professional โดย Collection นี้จะคงการดีไซน์แบบคลาสสิกเหนือกาลเวลา ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Speedmaster รุ่นที่ สี่ ซึ่งถูกสวมใส่โดยนักบินอวกาศอพอลโล สิบเอ็ด ในภารกิจการไปดวงจันทร์ครั้งแรก มาพร้อมกับตัวเรือนแบบอสมมาตรขนาด สี่สิบสอง มิลลิเมตร คลุมด้วยกระจกแบบ Hesalite Glass ส่วนฝาหลังจะมีให้เลือกระหว่างแบบปิดทึบ กับแบบกระจก sapphire เพื่อแสดงให้เห็นความสวยงามของกลไก ขับเคลื่อนการทำงานด้วยกลไกไขลานด้วยมือ ซึ่งได้รับการปรับปรุงให้มีความแม่นยำระดับ Master Chronometer โดยในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ทางแบรนด์ได้เพิ่มหน้าปัดสีขาวเข้ามาอยู่ในคอลเลกชันนี้ด้วย ซึ่งรุ่นเริ่มต้นที่ใช้วัสดุ steel มีราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท Collection Speedmaster Dark Side of the Moon สำหรับ Collection Dark Side of the Moon จะมีแรงบันดาลใจการออกแบบมาจากนาฬิกาที่ถูกสวมใส่ในภารกิจยานอวกาศอพอลโลในช่วงยุค ซิกตี้ส์ โดยลูกเรือของอพอลโล แปด ต่างก็สวมนาฬิกา Omega Speedmaster ในระหว่างภารกิจ ซึ่งพวกเขาได้กลายเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่ได้เห็นอีกด้านของดวงจันทร์ และเพื่อเป็นการยกย่องความสำเร็จครั้งนั้น ทาง Omega จึงออกแบบและตั้งชื่อคอลเลกชันนาฬิกา เพื่อเชิดชูเหตุการณ์ดังกล่าวนั่นเอง โดยนาฬิกามีฟังก์ชันโครโนกราฟมาพร้อมตัวเรือนเซรามิกสีดำ ขนาด สี่สิบสี่จุดสองห้า มิลลิเมตร ส่วนรุ่นที่โดดเด่นจะเป็น Apollo แปด มาพร้อมกับหน้าปัดแบบ skeleton ที่มีการตกแต่งให้มีลวดลายเป็นพื้นผิวของดวงจันทร์ได้อย่างสวยงาม ซึ่งการตกแต่งนี้จะรวมไปถึงชิ้นส่วนกลไกต่างๆอีกด้วย นอกจากนี้จะมีเข็มวินาทีเป็นรูปจรวด Saturn ไฟว์ ซึ่งผลิตจากไทเทเนียม เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของนาฬิกาเช่นกัน สำหรับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท Collection Speedmaster สามสิบแปด นาฬิกา Collection นี้ยังคงรูปลักษณ์และรายละเอียดจากนาฬิกาโครโนกราฟระดับตำนานของ Omega แต่ได้มีการปรับขนาดลดลงเหลือ สามสิบแปด มิลลิเมตร โดยมีจุดมุ่งหมายให้คุณผู้หญิงสวมใส่ได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งการออกแบบรุ่นนี้จะโดดเด่นด้วยสัมผัสแห่งความงามอันเป็นเอกลักษณ์ ตั้งแต่หน้าปัดย่อยทรงรี ไปจนถึงสีสันที่ชวนหลงไหลอย่างสีฟ้า เขียว และสีคาปูชิโน่ อันเป็นสียอดนิยม มีวัสดุตัวเรือนให้เลือกระหว่างทองทั้งเรือน สเตนเลสสตีลผสมทองเฉดสีต่างๆ หรือสเตนเลสสตีลที่ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดพัน บาท Collection Speedmaster Two Counters คอลเลกชันนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากนาฬิกาข้อมือโครโนกราฟของ Omega ในช่วง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ โดยมีการออกแบบหน้าปัดที่ประณีตมาในสไตล์วินเทจ พร้อมเข็มนาฬิกาทรงใบไม้ สเกลบอกเวลาแบบ Snail ทำให้นาฬิกาคอลเลกชันนี้มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร ซึ่งสเกลแบบพิเศษนี้นั้นถูกออกแบบมาให้อยู่คนละตำแหน่ง โดยจะเผยให้เห็นสเกล tachymeter สำหรับวัดความเร็วหรือระยะทาง สเกล pulsometer สำหรับวัดชีพจร และสเกล telemeter สำหรับวัดระยะห่างจากสิ่งที่ได้ยินหรือมองเห็นได้ เช่น พายุ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้มีขนาดตัวเรือนอยู่ที่ สี่สิบสาม มิลลิเมตร และมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท Collection Speedmaster Instruments Collection นี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อนักสำรวจอวกาศโดยเฉพาะ โดยล่าสุดได้ออกนาฬิการุ่นใหม่ Speedmaster Skywalker เอ็กซ์ สามสิบสาม ที่รับแรงบันดาลใจมาจาก Speedmaster Skywalker เอ็กซ์ สามสิบสาม ที่ถูกเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งนาฬิการุ่นใหม่นี้ถูกขับเคลื่อนด้วยกลไกควอตซ์ระดับสูง อันได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของนักบินอวกาศที่มีฟังก์ชันหลากหลายไม่ว่าจะเป็น ความสามารถในการอ่านค่าบนจอแสดงผลดิจิทัล เช่น แสดงเวลาในเขตเวลาที่แตกต่างกันสูงสุด สาม เขต นาฬิกาปลุก สาม โหมด ฟังก์ชันโครโนกราฟ ฟังก์ชันนับเวลาถอยหลัง และปฏิทินถาวร ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่บนตัวเรือนไทเทเนียมขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตร มีราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท Collection Speedmaster Heritage นาฬิกา Collection Heritage เป็นการยกย่องประวัติศาสตร์อันน่าประทับใจของนาฬิกาโครโนกราฟที่ยาวนานมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด และสืบทอดมรดกผ่านการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเรือนเวลาในอดีต รวมถึงภารกิจระดับตำนานของ NASA ด้วย สังเกตได้จากนาฬิการุ่นต่างๆ เช่น Anniversary Model กับรุ่น Silver Snoopy Award หรือรุ่นที่ขับเคลื่อนด้วยกลไก Caliber สามสองหนึ่ง ในตำนาน ที่ใช้ในภารกิจบนดวงจันทร์ เพียงแต่รุ่นใหม่นี้จะทำจากทองคำทั้งหมด มาพร้อมขนาดตัวเรือน สามสิบเก้าจุดเจ็ด มิลลิเมตร มีราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่นที่มีตัวเลือกเยอะที่สุดใน Collection Heritage ก็จะเป็น Speedmaster ห้าสิบเจ็ด ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสาม โดยได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจาก Speedmaster รุ่นแรกที่เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ด้วยเข็ม Broad Arrow อันเป็นเอกลักษณ์ และสเกลวัดความเร็วบนขอบหน้าปัด มีให้เลือกหลากหลายสีสัน มาพร้อมหน้าปัดแบบแซนด์วิชที่ทับซ้อนกันสองชั้น และหน้าปัดย่อยสองหน้าปัด ติดตั้งหน้าต่างวันที่บริเวณตำแหน่ง หก นาฬิกา ทั้งหมดนี้อยู่บนตัวเรือน สี่สิบจุดห้า มิลลิเมตร ขับเคลื่อนการทำงานด้วยกลไกโครโนกราฟแบบไขลานด้วยมือ ที่ได้รับรองมาตรฐานระดับ Master Chronometer มีราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท และนี่คือคอลเลกชันนาฬิกาต่างๆ จากแบรนด์ Omega ฉบับอัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ใครชื่นชอบคอลเลกชันหรือนาฬิกาเรือนไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาแชร์กันได้ ติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับนาฬิกาได้ที่ Facebook auctionhouse dot th ซื้อได้ที่ Auction House